เกิดอะไรขึ้น นะครับก็ ก็เกิดอะไรขึ้น จอดับไปเฉยๆนะครับ อ่าก็ก็ไหนๆก็มาแล้วก็พามาชมเลย พามาชมเลยนะครับ โอ้สวยงามสวยงามครับ แปลงข้าวแปลงข้าวเหนียวดำเราก็สวยงาม ไม่รู้ว่า อืม หญ้าก็เริ่มจะขึ้นทันแล้วมั้งเนี่ย นะครับหญ้าก็จะเริ่มจะขึ้นทันเพราะว่าหญ้ากับข้าวเนี่ย อ่า หญ้ากับข้าวเนี่ย มันก็ โตพอกัน แต่ตอนนี้เวลาเราหว่านข้าวนาหว่านเนี่ย อ่าหญ้ามันจะขึ้น ทันอ่าหญ้ามันจะขึ้นทันข้าว นะครับหญ้ามันจะขึ้นทันข้าว เดี๋ยวขอเก็บอ่ามะนาวสักลูกหนึ่งนะครับมะนาว เหลืองเชียวอ่าหลุดเลย หลุดเลยยังไม่ทันจะพอแต่ลูกก็จะร่วงอยู่แล้ว นะครับ อืม เออเห็นไหมเล่างามมากงามมากแปลงนี้งามมาก งามมาก ถ้าลองตั้งตรงเนี้ยถ้าลองตั้งตรงเนี้ยมันจะเห็นต้นข้าวไหมเนี่ย นะ มันจะเห็นไหม เออตั้งตรงนี้ปุ๊บจะระดับ มองจะไล่ไปยาวเลยนะครับ อ่าต้นข้าวไอ้ข้าวแปลงนี้ อ่า <coughs> ข้าวแปลงเนี้ย มันจะโตสม่ำเสมอนะครับโตสม่ำเสมอ ไม่ไม่เป็น ไม่เป็นหย่อมไม่เป็นไรนะครับแปลงนี้ ก็มาดูแปลงนี้บ้างแปลงนี้ก็น่าจะ น่าจะเอ่อ แปลงข้าวปลูกข้าวเหนียวดำนี่มันข้าวปลูกนะเราพูดถึงข้าวปลูก ข้าวเหนียวดำนี่มันก็ มันก็ สวยแล้วครับสวย สวยแล้วครับ แต่มันมีปัญหาคือหมามันลงไป วิ่งเล่นกันนะสิ หมาบ้าน <laughs> บ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ลงไปวิ่งเล่นกัน นะครับลงไปวิ่งเล่นกัน ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรละ ลงไปวิ่งเล่นก็เสียหายนิดหน่อย นะครับเสียหายนิดหน่อย นะก็ แต่พอข้าวมันโตแล้วมันคงไป วิ่งแล้วไปนอนเล่นตีแปลงกันนะทีนั่นกลัวปัญหาอย่างนั้น นะครับไปตีแปลงเลย นะครับตีแปลงเลย ตีแปลง <laughs> ตีแปลงจะนี้ อ่ากลัวต้นกล้ามันจะหักซะที่ มันจะหักนะครับมันจะหัก อ้าวผมก็พาท่านมาดูนะครับ ไอ้ตรงที่ ไอ้ตรงที่ข้าวไอ้ตรงที่น้ำน้ำท่วมเนี่ยครับมาน้ำท่วมแต่ข้าวมันก็ขึ้นมาเต็มแล้วล่ะ ข้าวมันขึ้นมาเต็มแล้วล่ะ อ่านั่นนั่นนั่นหมา นั่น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  นั่นนั่นน่ะสิหมาก็มา หมามาลุยอย่างเงี้ยต้นกล้าก็หักหมดแล้วนะ อืม ต้นกล้าก็หักหมดไม่รู้จะทำยังไงไป อืม ตอนนี้ห่อแล้ว ยังไม่ห่ออีกเว้ย อืม ไป ไป โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วไป ไป โอ้ยแกมาลุยข้าวเขาอย่างนี้มันก็ เสียหายดิ อืม ไป โอ้ ไป เฮ้ย เออ มาลุยข้าวเขาจะเละหมดนั่นน่ะ ไปเลยไปเลยไป โอ้พวกแกนี่ เออ ไป อืม ทางนี้ก็สวยนะครับแต่ <laughs> เสียอย่างเดียวหมามันลุยกัน นะครับมาวิ่งเล่นกันมันจะทำให้ ต้นข้าวหักไหม นะครับ ก็ ก็ว่าว่ากันไว้บ้าง นะครับก็ว่ากันไว้บ้าง อืม ก็ว่ากันไว้บ้าง นี่เกสรตัวผู้นะครับเกสรเกสรตัวผู้ เมื่อก่อนผมนึกว่าเป็นเกสรตัวเมียซะอีก เพราะว่ามันไม่ได้รับการผสมนะครับไม่ได้รับการผสม ก็เลย ก็เลย อ่าแต่ที่จริงแล้วเกสรตัวผู้มันก็มีหมากเหมือนกันแต่หมากมัน หมากไม่โตหรอก อ่า เออนี่ก็ไม่ได้ห่อ ไม่ได้ห่อก็คือไม่ได้กิน นะครับไม่ได้ห่อคือไม่ได้กิน ไม่ได้ห่อก็คือเสียนะครับ อ่าอินทผลัมถ้าไม่ได้ห่อมันก็คือเน่า นะครับไม่ได้ห่อก็คือเน่า นะครับก็ก็เป็นอย่างนั้นมันก็จะร่วงไปหมด อ่าก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ทำเองเนี่ยเราจะหวังผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับ ลงคลิปแค่นี้ด้วยการ ด้วยการ บ่นสักเล็กน้อยขอให้บ่นขอให้ได้บ่นสักเล็กน้อยนะครับ อ่าโหมันมี นกปากห่างมาเดินจงแจ้งจงแจ้งอยู่ในนาพอสมควรนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้ว นะครับก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า อ่ามันก็มี อ่านกปากห่าง อ่าวันนี้ไม่มีนกกระยางแฮะ มีแต่นกปากห่างไม่เกิดอะไรขึ้น วันนี้วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ด นะครับ อ่าเดือนเจ็ด อ่าวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนี่เป็น เป็นถ้าโดยปกติก็เป็นวันพระวันพระกลางกลางเดือน นะครับกลางเดือน เป็นวันพระกลางเดือนนะครับ เออนกปากห่างมีเท่าไหร่เนี่ย เอ๊ ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอลงคลิปแค่นี้เดี๋ยวไปลงคลิปกับต้นอินทผลัมดีกว่า นะครับต้นอินทผลัมต้นนี้ มันยังอ่า <laughs> อ่า มันยัง มันยังไม่โตนะครับ ที่ยังไม่โตคืออะไรนี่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  เนี่ย พวกเนี้ย อ่าถ้าเรารู้ อ่าหมากมันไม่โตเพราะอะไรไม่โตก็เพราะหมากเหล่านี้เนี่ย เห็นไหมนี่เป็นเนี่ยสามสามแฉกสองแฉกสามแฉกเนี่ย เนี่ย พวกเนี้ยเนี่ยที่สามแฉกเนี่ย เป็นดาวเนี่ย อ่าเป็นหมากที่เนี่ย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 อย่างเงี้ย เป็นหมากที่ผสมไม่สมบูรณ์คือผสมส่วนหนึ่งได้ส่วนหนึ่งแต่ว่า อ่าอย่างนี้ไม่โตนะครับลูกที่ ถึงมันโตก็กินไม่ได้นะครับกินไม่ได้ อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าผสมไม่ อ่าผสมไม่ได้นะครับผสมไม่ได้เนี่ยเยอะเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยผสมไม่ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ยผสมไม่ได้พวกเราเนี้ยไม่ได้กินครับไม่ได้กิน นะครับมันไม่มีเม็ดหรอกเพราะถ้ามันผสมถ้ามันผสมติด มันจะถ้าผสมติด มันจะเป็นเม็ดเดียวอย่างนี้นะครับมันจะเม็ดเม็ดเดียวอย่างนี้เพราะพวกนี้ เนี่ยพวกนี้ที่เป็นแฉกๆเนี่ยมันก็จะมารวมกันมันก็จะมันจะมีรูสปอร์สำหรับผสมผสมพันธุ์นะรับเกสร แต่พอไม่ได้ผสมปุ๊บไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้มันก็จะไม่ไปรวมกันเป็นเม็ดเดียวนะครับจะไม่ไปรวมกันเป็นเม็ดเม็ดเดียวอย่างนี้ นะครับเพราะมันไม่เลยไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ก็กินไม่ได้นะครับก็ก็ เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับ ผมฝากช่องค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ แล้วก็ Thawin แล้วก็ช่องชวลาแม่กระต้อย นะครับไว้ด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้พบกันทุกครั้งที่ที่ผมลงลงคลิปนะครับ ผมจะลงคลิป ให้ชม นะครับ ทุกวันทุกวันนี่แหละครับแต่วันไหนที่มีไลฟ์สดนะวันวันวันไหน ไลฟ์สดก็ก็ทุกวันนะครับทุกวัน จนถึงวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบ หรือยี่สิบเอ็ดประมาณนั้นหลังจากนั้นผมก็จะเข้าจะเข้ากรุงเทพ แล้วก็อาจจะเลยไปต่างประเทศนะครับอาจจะเลยไปต่างประเทศ สักเดือนหนึ่งนะครับประมาณนั้นหรือสองเดือนแต่คงไม่เกินสองเดือนนะครับ ก็ก็ไป ไปเรียกว่าไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะครับไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน หรือไม่ก็ไปต่างประเทศยาม ยามแก่แล้วนะครับก็ไปแค่นั้นก็วันนี้ก็ฝาก ฝากช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ